เรื่องราวเริ่มขึ้นในช่วงปลายยุค 70 อเล็กซ์เป็นเด็กหนุ่มที่เติบโตมากับแม่ของเขา คริสเตียนา หญิงเข้มแข็ง ผู้ซื่อสัตย์สุดหัวใจต่ออุดมการณ์สังคมนิยมเยอรมันตะวันออก พ่อของเขาหนีไปฝั่งตะวันตก ตั้งแต่เขายังเด็ก ทิ้งแม่และลูกสองคนให้อยู่ลำพัง แม่จึงหันมาทุ่มเทชีวิตเพื่อการสร้างเยอรมันตะวันออกที่ดีขึ้น เธอเป็นครู เป็นนักเคลื่อนไหวสังคม เป็นทั้งแม่และพ่อในเวลาเดียวกัน ปี 1989 ลมหายใจแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมา อเล็กซ์โตเป็นหนุ่ม เขาเริ่มเบื่อหน่ายกับรัฐบาล GDR ที่กดขี่เสรีภาพ ในวันหนึ่ง อเล็กซ์ไปร่วมการประท้วงต่อต้านรัฐบาลบนท้องถนน บังเอิญว่าแม่ของเขาเห็นเข้า เธอช็อกอย่างแรงจนล้มลงและเข้าสู่อาการโคม่า ทุกอย่างหยุดนิ่งทันทีสำหรับอเล็กซ์ แม่ของเขาหลับใหลอยู่นานถึง 8 เดือน ในช่วงที่เธอไม่รู้สึกตัว โลกข้างนอกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คราวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป กำแพงเบอร์ลินพังทลาย เยอรมันตะวันออกและตะวันตกเริ่มรวมประเทศ สังคมนิยมพังครืน เศรษฐกิจตลาดเสรีเข้ามาแทนที่ แต่แม่ของเขายังไม่รู้อะไรเลย แม่ของอเล็กซ์ตื่นจากโคม่า แต่คุณหมอเตือนเขาว่า อย่าให้แม่ตกใจหรือตื่นเต้น เพราะหัวใจของเธออ่อนแอมาก อาจถึงตายได้ อเล็กซ์ตัดสินใจทำสิ่งที่ดูบ้าบิ่น และน่าเศร้ามาก สร้างโลกปลอมให้แม่เชื่อว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เธอหลับไป GDR ยังอยู่ โลกยังไม่เปลี่ยน เขาเปลี่ยนห้องพักโรงพยาบาลให้ดูโบราณ ห้ามนำสินค้าตะวันตกเข้ามาให้แม่เห็น เขาและน้องสาวอาเรียเน่ พยายามทำทุกอย่างให้แม่ไม่รู้ว่าประเทศที่เธอเชื่อมั่นได้หายไปแล้ว เมื่อแม่ออกจากโรงพยาบาล อเล็กซ์ยิ่งต้องสานต่อโลกหลอกลวงนี้ หาขวดโหลแตงกวาดองเยอรมันตะวันออก ซึ่งไม่มีขายแล้ว ต้องสลับฉลากสินค้า ถ่ายทำข่าวปลอมขึ้นมาเปิดทีวีให้แม่ดู โดยมีเพื่อนช่วยกันสร้างฉากข่าวขึ้นใหม่ว่า GDR ยังปกติ แต่งเรื่องว่าตอนนี้ GDR เปิดประเทศต้อนรับตะวันตกด้วยความสมัครใจ ซึ่งในความจริงคือ GDR ล่มสลายไปแล้ว ทุกวันคือการแสดงละครครั้งใหญ่เพื่อปกป้องหัวใจของแม่ แต่โลกจริงมันยากจะซ่อน โฆษณาโคคาโคล่าโผล่มาในงานพาเหรด รถยนต์ BMW วิ่งเกลื่อนถนน แฟนใหม่ของน้องสาวเป็นชาวตะวันตกเต็มตัว และแม้แต่แม่เองก็เริ่มตั้งคำถามบางอย่าง เช่น ทำไมทุกอย่างถึงแปลกไป อเล็กซ์ต้องสรรหาคำโกหกใหม่ๆ มาปิดรอยรั่วของความจริง และแต่ละครั้งก็ยิ่งเจ็บปวดขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างที่สร้างโลกปลอมให้อยู่ได้ต่อไป อเล็กซ์ก็ค้นพบอีกหนึ่งความลับที่เขาไม่เคยรู้ แม่ไม่ได้ถูกพ่อทอดทิ้งอย่างที่เขาเชื่อมาตลอด แม่เองต่างหากที่เลือกไม่ตามพ่อไปตะวันตก เธอเลือกอยู่ใน GDR เพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง และเพราะไม่อยากเสี่ยงกับชีวิตลูกๆ แม่ของเขาก็เป็นเหยื่อของระบบเหมือนกัน แต่ก็เป็นเหยื่อของความกลัวด้วย ในที่สุดแม่ของอเล็กซ์ก็ป่วยหนักเกินเยียวยา อเล็กซ์จัดฉากข่าวสุดท้ายให้แม่ดู เขาแต่งเรื่องว่าเยอรมันตะวันออกชนะใจตะวันตกด้วยคุณค่าความเป็นมนุษย์ จนรวมชาติกันอย่างเท่าเทียม ไม่ใช่เพราะพ่ายแพ้ เขาอยากให้แม่จากด้วยศรัทธาว่าโลกที่เธอเชื่อมั่นยังมีค่า ไม่นานหลังจากนั้น แม่ของอเล็กซ์ก็เสียชีวิตด้วยรอยยิ้มบางเบา อเล็กซ์เผาอัฐิแม่ ปล่อยเถ้าถ่านของเธอลอยไปในท้องฟ้าแห่งเบอร์ลินที่ไร้กำแพง เขายิ้มอย่างเศร้าๆ เพราะรู้ว่าแม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่ความรักที่เขามีให้แม่ ความพยายามที่จะปกป้องความฝันของเธอ จะอยู่กับเขาตลอดไป Goodbye Lenin ไม่ใช่แค่คำอำลาต่อประเทศที่หายไป แต่มันคือการเติบโต การให้อภัย และการเรียนรู้ที่จะปล่อยมือจากอดีต